สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้เอางานตัว สิบห้า ออนแบรนด์ seventy-four Denim ครับ นะครับ ผ้า สิบห้า ออนตั้งได้นะฮะ ผ้าดิบๆไม่มีอะไรค้ำนะครับตัวนี้ นะครับ แสงมันจะย้อนหน่อยขอโทษที ขอบเอวเป็นงานปักครับ ตัวผ้าสี midnight นะครับ ดูได้เลยไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ยึดอะไรไว้ นี่ครับ เป็นงาน สิบห้า ออนครับ รุ่นสุริยัน ผ้า สิบห้า ออนริมแดงสี midnight ครับ สวยๆ มีกระบอกเล็กกระบอกตรง นะครับจะย้อนแสงนิดนึง นะครับ ให้จะได้เห็นว่าด้านในไม่มีอะไร นี่ครับโล่งๆ งานเย็บสวยนะ งานเย็บงานโพ้งขึ้นชื่อนะครับ แบรนด์นี้ หายห่วงครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผ้าสีเข้มๆ มันจะมืดหน่อย ต้องหันด้านหลัง นี่ครับสวยๆครับ ผ้า สิบห้า ออน เอกลักษณ์ครับ ปักด้ายส้มรุ่นสุริยัน ป้ายหนังวัวแท้ครับ ฟอกฝาดหนาประมาณ สอง มิล เป็นงานปั๊มจม นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปั่นเฟดได้สบายๆครับ สนใจทักมานะครับ Lanna denim เชียงใหม่ครับ สิบห้า ออนนะ เฟดได้รับประกันสวยๆนะครับ แบบนี้เลย เจอ